ญชวนอยากให้ทุกคนมาช่วยกันพ้นวิกฤตด้วยเยาวชนค่ะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.มากๆค่ะจะเห็นได้ว่าพลังของคนรุ่นใหม่พลังเลือดใหม่นั้นสำคัญมากจริงๆนะคะแล้วก็ยังเป็นกำลังสำคัญเลยค่ะในการสำรองโลหิตให้เพียงพอกับการช่วยชีวิตผู้ป่วยอย่างที่บอกค่ะ Young Blood Young Life ต้องมี S ด้วยนะคะเพราะว่าหนึ่งท่านที่บริจาคโลหิตให้กับเราคุณสามารถช่วยชีวิตคนได้ถึง3ชีวิตด้วยกันซึ่งแน่นอนนะคะว่าโครงการแบรนด์ Young Blood ของเราพลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิตก็รวมพลังกับน้องๆนะคะที่จะพยายามช่วยให้ประเทศของเรานั้นเนี่ยมีโลหิตสำรองให้เพียงพอกับการช่วยเหลือผู้ป่วยทั่วประเทศเช่นเดียวกันค่ะ
ได้ง่ายที่สุดในทุกๆวัน แล้วก็บริจาคให้เป็นประจำนะคะ ก็จะสามารถช่วยทำให้สังคมไทยเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ปีหน้าเนี่ย
90,000 ยูนิตนะคะ เราก็เลยได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะส่งเสริมให้ มีเป้าได้ถึงอย่างที่เราตั้งเอาไว้
ปลาบปลื้มใจแล้วก็มีความสุขมากเท่ากับการบริจาคโลหิต และบุญกุศลจากการบริจาคโลหิตเนี่ยน้องๆอาจจะดูแล้วมันไม่ได้เรื่องใหญ่ แต่มันทำให้เรามีสุขภาพที่ดี จนปัจจุบันนี้เนี่ยอายุเกินเกือบ70 แล้วนะคะก็ยังบริจาคโลหิตทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ
แล้วก็พยายาม
เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกคนนะคะ เริ่มตั้งแต่ตอนอายุยังไม่ 20 นี่แหละ พอจนถึงอายุ 70 นะคะ เราจะบริจาคได้เป็น100 กว่าครั้ง 200 กว่าครั้ง ซึ่งจะเป็นความภูมิใจตลอดกาลตลอดชีวิตของเราเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านดร.ลัคนานีลยุทธโยธินเป็นอย่างมากเลยนะคะคือจะได้ฟังแบบนี้เนี่ยยิ่งเห็นถึงความสำคัญร้องขอความช่วยเหลือคือเลือดเราขาดแคลนจริงๆค่ะดังนั้นนะคะอยากจะให้น้องๆเยาวชนนิสิตทุกท่านนะคะถ้าวันนี้เรายัง
ที่ท่านดร.ลัคนาได้บอกนะครับผมในเรื่องของความภูมิใจนะครับสิ่งที่เราทำบุญไปเนี่ยบุญไม่มีใดให้มีแต่ความภูมิใจถ้าเราทำบุญแล้วรู้สึกปลื้มปิตินะครับนั่นคือความภูมิใจที่เราได้รับนะครับแล้วยิ่งเป็นบุญที่มาจากร่างกายของเราแล้วนะครับผมเราไม่รู้หรอกครับว่าเลือดของเรานี่ปลายทางจะไปตกอยู่ที่ผู้ป่วยท่านไหนผู้ป่วยท่านใดแต่ว่าอย่างน้อยๆเรามีความภูมิใจที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั่นคือสิ่งที่ ปิติเป็นบุญใหญ่ที่สุดแล้วไม่ได้เสียตังค์แต่ว่าเกิดจากร่างกายของเราบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนะครับนี่คือความภูมิใจที่เกิดขึ้นจากการที่ได้ทำบุญในการบริจาคโลหิตนะครับสิ่งที่ตามมานอกจากความภูมิใจนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะ เด็กๆและเยาวชนนะครับ 17-22 ปีนั้นก็คือในเรื่องของระบบสุขภาพระบบสุขภาพคืออะไรก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วเหมือนเป็นการ หมุนเวียนระบบเลือดในร่างกายของเราให้สูบฉีดมากยิ่งขึ้นนะครับภูมิใจแล้วได้สุขภาพแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ดีขึ้นกับ ตัวเราแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีกับคนที่เขาต้องการเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่อยากจะเชิญชวนแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับก็ ดีใจนะครับดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยนะครับเป็นเกียรติมากครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในโครงการนี้เลยครับผมแบรนด์ Young Blood 2023 นะครับพลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิตนะครับเต๋าก็ขอเชิญชวนนะครับเด็กๆและเยาวชนนะครับนิสิตนักศึกษาครับอายุระหว่าง 17 ถึง 22 ปีนะครับผมมาร่วมกันทำความดีที่เกิดขึ้นได้จากตัวเราเองนั่นก็คือการบริจาคโลหิตนะครับหรือว่าใครที่ไม่สามารถบริจาคได้ก็ร่วมเป็นกระบอกเสียงให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้เข้ามาร่วมทำความดีในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแล้วก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ถึง ผู้ที่มีความสามารถมีใจรักนะครับในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลงนะครับการร้องเพลงการเต้นหรือว่าการลิปซิงค์นะครับมาร่วมกิจกรรม TikTok Challenge นะครับผมประกวดแต่งเพลงสั้นนะครับประกวดร้องเพลงนะครับหรือว่า เต้น TikTok นะครับในโครงการ TikTok Challenge นะครับเพื่อที่จะเพิ่มพูนทักษะ แล้วก็เพิ่มพูนในเรื่องของความสามารถศักยภาพที่นิสิตและก็นักศึกษารวมไปถึงน้องๆเยาวชนมีอยู่นะครับผมแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยครับก็คือเป็นการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์นะครับผมให้กิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับใน น้องๆหนูๆได้มากยิ่งขึ้นนะครับและสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับเป็นการเพิ่มเติมคลังเลือดใหม่นะครับให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับสามารถเข้ามาบริจาคได้ทุกวันเลยนะครับผมจนถึงวันที่ 31 ธันวาแต่ว่าทราบจากทีมว่าวันที่ 1 มกราหยุดวันเดียวเท่านั้นนะครับผมใครที่อยู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถที่จะมาบริจาคได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยที่ถนนอังรีดูนังนะครับหรือศูนย์บริการโลหิตทั่วประเทศเลยตามที่จังหวัดที่ท่านอยู่นะครับอย่าลืมนะครับมาบริจาคเลือดร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยกันเยอะๆนะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณเต๋าภูศิลป์มากๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่านอกจากโลหิตของเราจะช่วยเพิ่มช่วยต่อชีวิตให้กับผู้คนแล้ว ยังได้ทั้งสุขภาพที่ดีขอบคุณค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะแล้ว
มีโอกาสมาร่วมงานแบรนด์ Young Blood 2023 นะครับพลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิตนะครับที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยครับ
มีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างคะในงานนี้
ซึ่งปีนี้ก็เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับเชิญชวน นิสิตนักศึกษาและเยาวชนอายุระหว่าง 17 ถึง 22 ปีนะครับผมมาเข้าร่วมในโครงการ TikTok Challenge นะครับผมเป็นการ รวบรวมคนที่มีความรู้มีใจรักมีความสามารถนะครับในการแต่งเพลงในการร้องเพลงในการเต้นหรือว่าการลิปซิงค์นะครับมาเข้าร่วมโครงการ TikTok Challenge นะครับร่วมกับทางกิจกรรมของเรานะครับผมแล้วก็เพื่อเชิญชวนแล้วก็เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ ได้มี เขาเรียกว่าให้เด็กและเยาวชนได้เข้ามามีโอกาสบริจาคโลหิตนะครับบริจาคโลหิตร่วมกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อเป็นการเติมคลังเลือดใหม่นะครับผมให้กับศูนย์บริการโลหิตของเราเนี่ยนะครับผมเพราะว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับหรือว่าเทศกาลที่สำคัญในประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องการโลหิตเป็นจำนวนมากอยู่แล้วหลายๆ ครั้งที่เราเห็นได้จากใน Facebook นะครับที่เขาแชร์กันมาว่า ขาดเลือดนะต้องการขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปนั้นกรุ๊ปนี้นะครับเราไม่อยากให้มีภาพแบบนั้นเกิดขึ้นในช่วงที่ขาดแคลนเราถึงมาบริจาคเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติของสภากาชาดไทยเราเนี่ยก็มีวิธีการสต็อกเลือดนะครับในการ เก็บรักษาเลือดไว้ในคลังเลือดนะครับที่ศูนย์บริการโลหิตที่ถนนอังรีดูนังรวมไปถึงศูนย์บริการโลหิตทั่วประเทศนะครับที่ มีอยู่นะครับผมก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับผมรวมไปถึงเด็กๆและเยาวชนนะครับอายุระหว่าง 17-22 ปีมาเข้าร่วมในโครงการนะครับส่วนสำหรับใครที่อยากที่จะเข้ามาบริจาคโลหิตนะครับผมก็ต้องเป็น เด็กที่มีอายุระหว่าง 17 ปีนะครับ 17 ถึง 70 ปีนะครับสำหรับใครที่บริจาคครั้งแรกต้องอายุไม่เกิน 60 ปีด้วยนะครับ
มีข้อหลีกเลี่ยงไหมคะก่อนที่จะมาบริจาคเลือด
ก็ง่ายๆเลยครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีแล้วก็ search ในเน็ตนะครับอย่างเช่นพักผ่อนให้เพียงพอเพียงพอในที่นี้หมายถึงว่าต้องนอนให้ได้ครบอย่างน้อยไม่น้อยกว่า5ชั่วโมงดื่มน้ำเยอะๆนะครับสำหรับใครที่เป็นโรคอะไรรับประทานยาอะไรอยู่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติก่อนก็ได้ด้วยนะครับผม
โอ้ใจ